บ่นั่น
วางไหนก่อน
ที่อายุ80 90เฮ็ดนี่
ว้าย อยู่มาป่านนี้แล้วคือสิวางซั่น
ไปใช้กะนาบูดนาเนา
เขาบ่พอใจหยัง
แม่นเขาเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดนำเขาบ่เบิ่งเขา
เออ
ตายแต่บั้งไฟมันจะมีอยู่ไม่กินย้อนบั้งไฟเฮ็ดได้บุ
อืม
โอ้
<laughs>
ยยังเดือนหนึ่งพุ่น
เออ
สาวน้อยเขาสิออก
เออมันบ่ได้ออกเดี๋ยวนี้ว่าติว่าไปวงสองนำเขาตัว อืมฮะ
อยากไปไปก็สิมาแต่พุ่นแล้วสิแว่เขา
อืม
มาแต่ ญี่ปุ่น
สิไปญี่ปุ่น
แม่น
มื้อใดอ่ะ
วันที่3ที่4บิน
ที่4สิ้นเดือนนี้ ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่30
เอออื่นมาเฮือไปนี่ล่ะ วันที่30พรุ่งนี้ 31 มื้อมันมื้อลืนก็32
เอ อพรุ่งนี้31ก็สิเป็นสิ้นเดือน <laughs> มันมื้อ 30
มาฮอดบ่
32 <laughs> วันที่ไปญี่ปุ่นจักมื้อเกาะ
ไป5วัน 6วัน
กี่วัน 5-6 วันไปจอบตัวนี่
ไปวันที่4แล้วกลับมาวันที่11
ไปที่เดิมนั่นเหรอที่เคยไปนั่นบอก
ไปยัง
หมอเคยไปนั่นนะ
พระตาเอียง
หมอเคยไปตะกี้นะแม่นบ่ ไปจักคน
ไปก็เป็น10เลย
บ่ โอ้
เป็น10
ไปในฐานะว่าไปจอบไปท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยวไปจอบ
มันคือไปดูแท้ปะ ไปเที่ยวคือไปดูแท้
ไปดูที่ไหนวะ ว่าอ่านว่าไปน้ำมูเลย
ตีโอ้
ไปฮ่องกงว่าไป2 มื้อบ่
บัดนี้ต้องมีแหลมมีหลามไปด้วย โอ้โหดหน่อยเนาะ
แม่น
แสดงว่า FC เรียกร้องนี่นี่ แม่นบ่
ที่แม่ก็สั่น
เออ FC เรียกร้อง
เอาไว้แล้วมานำอยู่ว่าที่
เออก็จะว่าอังหันล่ะไปทางนอก
เออ
ไปทางนอกไปโซกันทางนอก มื้อนี้สิไปหมานก่อนเด้อมื้อนี้
ไปมานกัน
ให้มันหมานเด้อมื้อนี้เด้อ
มาน
เออแม่อวยพรให้มันหมานเด้อ
แม่น
ก็ว่าอัน ไปหยังมาติ เอ้าใส่รถคันไหนบ่มันคันนั้นติ
นั่นละอีดำนั่นละ
โอ้ผู้นั้นสิเอารถมอเตอร์ไซค์มา
เออเพิ่นเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้นี่
โอ้ผู้บือนั่น
ผู้อื่นน่ะ
บัดนี้เขาเลยสิขับให้
เออไปกับเพิ่นนั่นบึ้มเฮ็ดงาน
เออให้เบิ่มเฮ็ดงาน
เห็นตัว
เอามานั่งพี่มานั่งพี่
แต่ว่าข้าวเดียวนี้มันก็ติดโดน
มานั่งพี่มานั่งพี่คือนั่นมาแท้ติ
แม่น
เอากะจังว่ากันมาติ
เอาเหี้ยเพิ่นเป็นบ่ลงง่ายสิบ่ลงน้ำง่ายสิ
แขกหลอดตัว
แตกรอดไหม
เออแขกหลอดกอดแหลกแขกหลอด เอานั่งบัดนี้นั่งเศร้าเมื่อยก่อน มันหลายคันว่าไปทางนั้นคันว่าทางจวดนี่มันหลาย
โอ้ย
ลางเทียกะคือว่าล่ะแต่ว่าเฮาก็ต้องรู้จักเวลาเล่นเด้
เมื่อวานนี่
เว
เออ
ลาไป พอเศร้าก็เศร้าไป
ทำงานก็ทำงานเนี่ย
เออเฮาก็เฮ็ดงานของเฮาเฮามีหน้าที่มีงานประจำของเฮาอยู่แล้วแหม อันนี้ก็คือแนวมักเนาะ แนวมัก ยามนั้นก็ไปคือเก่า
เออ แม่น
ทำพยาการเนาะ ไปคือเก่าไปจวดจาดฟาดบึ้มคือเก่าล่ะไปเห็นหน้าเห็นตาพบปะสังสรรค์กับ
โอ้ย
หน้าตาผู้นั้นผู้นี้เนาะเฮาก็อยู่รอดปลอดภัยก็ดีได้ล่ะ
เบิกบานไปได้ล่ะ
ก็จิตใจเบิกบานสดชื่น พบปะผู้นั้นผู้นี้เว้าจาเว้านัวหัวม่วน F2 FC ไป เอาเฮาก็มีจิตใจเบิกบานไปซะตัวเนาะบ่ได้งี่เง่าบ่ได้
เออ
เหงาบ่ได้ <coughs> อยู่แบบลำพังเจ้าของ เนาะ
<laughs> แต่ว่าบัดช่วงเหงาก็มีได้บัด
เหงาหยัง
ไฟบ่ผ่าน <laughs> นั่งโจโลแล้วบัด
<laughs> อันนั้นมันก็ ธรรมดาเฮามักเล่นมักม่วนมักกินมักไปก็ธรรมดาล่ะถือว่าเป็นกำไรชีวิตเจ้าของ
เออก็ถือว่าเอา แพ้ตานี้ก็ตาไม่ใช่แล้ว
กำไรชีวิตตัวเอง มันก็มีทุกคนนั่นล่ะ ที่อยู่ซื่อๆมันก็บ่แม่นล่ะเนาะแม่นบ่
อ่า
คนเฮาบ่ตายเนาะ
แม่
มักไผมักมัน เอ้าว่าแม่นบือบ่แม่นตัวซั่น โอ้ย ว่าแม่นบือบ่แม่น
ไปใช่เลย
มือก็เขียวร้อนหมด
เจ้ารอเลยบ่
<laughs> มือก็ได้ เขียวร้อนขนาดบ่ทันเฒ่าจักหน่อยก็มา เขาก็สิรู้จักเวลาของเขาอยู่นั่นล่ะ ให้พาไปแม่นบ่
เพิ่นเอาว่า
<coughs> เขาเล่นนำบ่นี่ เขาไปลงนำบ่
เล็ดก็มาเล่นหลายร้อย200แกบ่เคยเล่นนักเลย
แกสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสิทำใจล่ะติ
อืม
แต่กี้ก็อยู่ไป กับพ่อใหญ่การเนาะ
ไปกินเล่นครับกินแล้ว
ไปกับพ่อใหญ่การไปจวดจาดฟาดบึ้ม อยู่ไปล่ะ <coughs> คนเฮา อยู่ไปกินไปเฮ็ดไป ตามตายนี่จากกัน ขออย่างเดียว
ตา ตาตา
<coughs> ขออย่างเดียวให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
วางใส่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงจักปีละปีนี้
70 ฟ้าแล้ว
70เท่าไหร่
75
75 76
75บางอันแล้วสิงหา
75หรือ85 85อยู่ข้างๆนั่น
เออ
<laughs> นั่นเด้
เออ
<laughs>
บอกแล้วก็
จวดไปตัว แรง
ว่าจะบ่ซื้อก็เบิดหลายบาทเติบเลยเบิดพันกว่าบาท
ก็อย่าไปซื้อหลายซื้อพอได้ฟัง
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
<laughs> ลัดลีว่าติบ่มีเด้ หาอยู่แต่ว่าบ่มีว่ะมันหมดแล้วมันใกล้มื้อแล้ว บ่มี
คนเอาก่อนเบิด
คนเอาก่อนหมดแต่ว่า คันมีคันเฮามันคันสมมุติว่าดวงเฮาสิได้น่ะ มันก็สิมีผู้มาขายให้คือเก่าล่ะ เขาสิเอามาให้เฮาเอง ถ้าดวงเฮาจะได้นะ ไปฮอดมันต่ำเป๊ะเลยเด้ <coughs> เอาอยู่ไปเฮ็ดไปกินไปหาไป เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย บุญมาวาสนามี พอกินพออยากก็อยู่ไปหาไปเฮ็ดไป
บุญเฮามีได้ขี่ควายค่อนกา
เออ ยามเฮ็ดก็เฮ็ดไป ยามกินก็กินไป สู้ชีวิตไปล่ะ ผู้ใดก็ได้ บ่อยู่พอ 100 ปีดอก ขออย่างเดียวให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง อยู่รอดปลอดภัย ไปไสมาไสก็ได้ ก็โอเคแล้ว ส่ำนั้นเนาะ
อันผู้ป่วยติดเตียงอยู่จั่งใดซั่นเด้
ไผล่ะผู้ป่วยติดเตียง
ตามที่ได้ยินในโทรทัศน์พัดลมนี่ล่ะ
หมายถึงใครมั่งอะ
พวกน้ำท่วม น้ำท่วมก็ไปเอาซอย ไปซอยผู้ป่วยติดเตียงออกมา เออ เป็นหยังคือได้ป่วยติดเตียง ติดเตียงเป็น
มันก็อยู่ที่บุญบารมีเขาเจ้านั่นล่ะ ถึงเวลาเป็นมันก็เป็นไป มัน
เลือดในสมองอันนี้ยัง
คำว่ามนุษย์เนาะ อยู่ที่บาปไผบุญมัน
มาเด้อ ก็ตายเพียงตายจะลิงตัว ก็ไปไสบ่ได้ก็ป่วยติดเตียง
เออ
โอ้ ยายเป็นตัว ยายพ่อโต
เออ
ลำบากลำบนเกิดเป็นคนเราเอ้ย
<laughs> คนไม่ใช่แมว โอ้ย มื้อนี้เสียดาย แต่ว่าบ่มีกล้วยเนาะ บ่ได้ซื้อ เดี๋ยวต้องไปซื้อกล้วยมาไว้ ซื้อกล้วยมาไว้ถ้ากิน เจ้าของก็มักกินคือกัน กินกล้วยมันดีเด้ล่ะ มันไม่มีสารพิษอะไรมากมายเด้
เพราะว่า <coughs> เราเลี้ยงลำไส้ตัวกล้วย
เอา คลิปนี้ปิดคลิปให้แหน่ ช่องครัวลำเพลิน ปิดคลิปให้แหน่ อันนั้นนี่
เออ
ทิ้ง อะไรอะ
ฝากเลยนะ ฝาก
เอาไปทิ้งเลย ไม่เผาเหรอ เผามันจะขิวเนาะ
เอาไปใช้นั่น
สิเอาไปถิ่ม ของเก่าบ่ใส่เอาไว้ทั่วทีป มันหกซื่อๆ เก็บมาก็เอาไปถิ่มโลด ถิ่มขยะขะเยอะ
เออ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่
เอาสวีดัสฝากช่องลำยายแหลมลำเพลินออฟฟิเชียลแหน่เด้อ เบิ่งให้แหน่เด้อ
ไปไสมาไสก็เบิ่ง ดูแลกันไป กดไลค์กดแชร์ให้นำ
กดไลค์กดแชร์
ช่องครัวลำเพลินด้วยค่ะ ฝากเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ใบมะกรูด พร้อมทั้งหมากกะโลง ช่องครัวลำเพลินด้วย แล้วก็ลูกชายเกิดก่อนแม่ 7 ปี ช่องแหลมอัปปะเซียวบ่
ยายแหลมลำเพลินออฟฟิเชียล
ยายแหลมลำเพลินออฟฟิเชียล ฝากด้วยค่ะพี่น้องเด้อ เอา โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พะนะ
เอามาโลดเถาะ
เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ